บัดที่นี่ เฮาอาบน้ำเตาเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย กอยขี้ตมหรือขี้โคลนให้แล้วๆเข้ากันกับน้ำพี่น้องให้มัน เป็นขี้ตัวเล่เหมือนน้ำเพี้ยพี่น้องเอ้ย ขี้โคลนเฮานะ ตอนเฮาไอ้ ผสมขี้ตัวเล่หรือโคลนนั่นเองเฮาบ่ได้ถ่ายเด้อพี่น้องเด้อ มาผู้เดียวบ่มีไผจับกล้องให้พี่น้องเอ้ย ก็เลย อาบน้ำแล้วค่อยถ่ายเบิ่งพี่น้องเห็นบ่ วิธีการอาบน้ำเตาพี่น้องเอ้ยหรือฮดเตานั่นเองเนาะพี่น้องเนาะ บ่ให้มันออกทางรอยแตกรอยร้าวพี่น้องเอ้ยเห็นบ่ อืม คลิปนี้สั้นๆพี่น้องเอ้ยอาบน้ำเตา เออเห็นบ่ ควันมันปึ๊บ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 เลยพี่น้องเอ้ยหลังจากอาบน้ำแล้วกัน อาบบ่อาบก็ควันแห้งพี่น้อง เตาหยังเกาะเตาอีวัตเตะหรือเตาหลุมพี่น้องเอ้ยเตาหลุมเฮาเปลี่ยนโฉมใหม่เด้อพี่น้องเนาะเปลี่ยนโฉมมาเป็นเอ่อ ก่อเอา ผสมโคลนแล้วก่อพี่น้องเอ้ย <laughs> อีวัตอีวัตเตะอะคล้ายๆหลังเตาเลยพี่น้องเอ้ยแต่เฮาเฮาจุดจุดไฟข้างล่างว่าเตาหลุมเฮาสิจุดไฟข้างบนแม่นบ่ เออ คลิปนี้สั้นๆพี่น้องเอ้ยอาบน้ำเตา อืมเห็นบ่ นี่นะอันอันทางเฮากอยขี้ตัวเล่หรือกอยขี้ตมพี่น้อง นี่หลุมมันเห็นบ่เฮาขวดให้มันตอนน้อยๆนะคลอแคแลแล้วเอามาใส่ถังแล้วเอาน้ำผสมแล้วมันสิเป็นแหลวๆพี่น้องโอ้ควันแสบหูแสบตาพี่น้องเออ อาบน้ำเตาพี่น้องเอ้ย อืมอาบเรียบร้อยแล้วบัดทีนี้ เห็นว่าควันมันบึ้ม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 เลยพี่น้องเอ้ย <laughs> แน่นอนเว้ย จักสิได้จักสอบจักเป่าแหละงวดนี่ งวดก่อนให้ได้สี่สิบสอบสี่สิบเป่าพี่น้องเอ้ย เป่า อาหารปลาดุกปลาดิกนี่แหละเป่าปุ๋ยเฮานี่แหละพี่น้องเป่าปูนนี่นะปอนเป่าใส่ กระสอบใส่ ปูนนี่นะพี่น้องห้าสิบกิโลนะพี่น้อง เห็นบ่ควันมันตึกตักตึกตักเลยเนาะ ควันกลุ่มถีบเลยเงาไผ่ เปลี่ยนโฉมใหม่อันนี้ลูกมันดอกหูนี่ <laughs> หูนี่มองไอ้ข้างบนอันหูอันใหญ่ๆเนี่ยขุดจากข้างล่างนะพี่น้องเด้อ จาก อุโมงค์ใหญ่ๆเนาะควันป่ามันพะเยเออเนี่ยค่อยว่าบ่เหลือแล้วค่อยว่าเนี่ย เหี่ยวเอ็ดแลดเลย พอดีเลยพ่นควันใช่แมงไหม้บ่ใกล้ไปพี่น้องเลยสวนสวนมันสับพลังเรา เห็นบ่คลิปนี้บ่มีหยังหลายพี่น้องอาบน้ำเตาเรียบร้อยแล้ว ล้างขาล้างแข้งก็เรียบร้อยแล้วพี่น้องเลย เห็นบ่พี่น้องขี้ตมยังเปียกๆอยู่เห็นบ่ เห็นบ่พี่น้อง คลิปนี้จบซำนี้เด้อพี่น้องเด้อ ถ้า เบิ่งพุ่นละถ้าเบิ่งบัดเฮาจกพุ่นละแต่ว่า สิเป็นคลิปใดก็บ่ฮู้พี่น้องเอ้ยถ้าบัดเบิ่งเฮาเอาทาน คลิปต่อไปอาจสิเป็นตัดไม้ก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ อาจสิตัดไม้มา ตัดไม้มาทาไว้ก็ได้พี่น้องถ้าเขารอบหน้านะพี่น้องเนาะ ไม้บกคือเก่าพี่น้องไม้บกหลายพี่น้องสองต้น ไอ้โค่นลงมาดขนมื้อนั้นได้ อ่าได้สิบรถพี่น้องเอ้ย เต็มเตานี่ผู้ดีเหลือเหลือพอขลอขี้แหล่เห็นไหมพี่น้องนี่มันเหลือ สิบรถ สิบรถอีแต๊กเฮานี่พี่น้อง หลายๆมีแต่ไม้บกลวดเลยงวดนะงวดนี้ เออไม้กระบอกแข็งนะพี่น้องเอ้ยเนื้อเนื้อแข็ง ซ้ำกับไม้ไม้ซ้ำกับไม้เค็งพี่น้องเอ้ยซ้ำกับไม้หยี คลิปนี้มียังหลายพี่น้องไปละบัดนี้ โชคดีสู้สู่คนนะพี่น้องเด้อ เอ่อความเจ็บอย่าให้ได้ความไข่อย่ามีพี่น้องคิดสิ่งใดใช่ให้ได้สิ่งนั้นพี่น้องเอ่อคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองพี่น้องเอ้ยเออ ทำงานก็ให้ได้ผลสำเร็จนะพี่น้องเด้อ เอ่อสุดท้ายก็คืออย่าลืมเป็นกำลังใจให้บ่าวดงใหญ่เด้อพี่น้องเด้อ กดหมักกระดิ่งและกดติดตามพี่น้องเพื่ออัปโหลดคลิปใหม่ไม่ได้แจ้งเตือนเด้อพี่น้องเด้อเออบายละบัดนี้ บายบาย